สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jib Thanakanya Channel ค่ะในคลิปนี้ขอแนะนำวิธีการถักพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้าวัสดุที่ใช้มี2สีค่ะคือสีเขียวและก็สีเทานะคะถักเป็นแถวค่ะแถวละ20เส้นนะคะจำนวน20แถวก็คือแบ่งครึ่งคือสีเขียว10แถวแล้วก็สีเทาอีก10แถวเชิญติดตามและรับชมได้เลยค่ะ วัสดุที่เราใช้ก็คือห่วงถุงเท้าค่ะในคลิปนี้จิ๊บใช้ห่วงถุงเท้า2สีนะคะคือสีเขียว200เส้นและสีเทา200เส้นค่ะจิ๊บทำเป็นมัดนะคะมัดละ20เส้นนะคะแบบนี้ค่ะเราจะเริ่มจากแถวที่1ค่ะใช้20เส้นนะคะพอถึงท้ายแถวค่ะจะมีเพิ่มมา1เส้นค่ะเพื่อนๆเส้นที่1ม้วน2ครั้งค่ะแบบนี้นะคะ เส้นที่2ม้วน1ครั้งสอดเข้าไปในเส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ม้วน1ครั้ง สอดเข้าไปในเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ม้วน1ครั้ง สอดเข้าไปในเส้นที่3นะคะ เราถักแบบนี้จนครบทั้ง20เส้นค่ะเพื่อนๆถักจนครบ20เส้นแล้วนะคะต่อไปเส้นที่21ค่ะม้วน1ครั้ง สอดเข้าไปในเส้นที่20นะคะแล้วก็ทำการมัดค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะเพื่อขึ้นแถวที่2นะคะ แถวที่2เส้นที่1ค่ะเริ่มเส้นแรกตรงนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4เส้นที่19และเส้นที่20ตรงนี้นะคะ พลิกกลับด้านเพื่อขึ้นแถวที่3ค่ะ แถวที่3เส้นที่1แถวที่3เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่19เส้นที่20พลิกกลับด้านขึ้นแถวที่4ค่ะแถวที่4เส้นที่1ค่ะ2 3เส้นที่19เส้นที่20ค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นแถวที่ 5 ค่ะ แถวที่ 5 6 7 8 9 และ 10 เราจะใช้แถวละ 20 เส้นนะคะเพื่อนๆ ถักตลอดตามแนวยาวนี้เหมือนกันค่ะ เราถักจนครบทั้ง 10 แถวแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปแถวที่ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เราจะใช้สีเทามัดละ 20 เส้น ถักตลอดแนวเช่นกันค่ะ เส้นที่ 19 เส้นที่ 20 อันนี้เป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปจะมัดปมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ความยาวที่วัดได้ 40 เซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านกว้างนะคะ 32 เซนติเมตรค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะ หากว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊บในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ